แล้ว ลำอะไรนี่ถ่ายยาวเลยนะเอาไว้ เปลี่ยนทิศทาง หามุมเอาไม่สวย
ค่ะในขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังจะได้รับชมอยู่นี้เป็นการแสดงของวงโปงลางโรงเรียนธาตุพนมนะคะในชุดแรกที่มีชื่อว่าฟ้อนสารวันลาวค่ะ
ถิ่นฐานสารวันเฮานี่อุดมดีสมเขาลือเขาสา ปวงสนได้สร้างสาพัฒนาทุกเมืองก้าวหน้าสารวันก้าวไปก้าวไปสารวันก้าวไป ก้าวไปสารวันก้าวไปก้าวไปสารวันก้าวไป โอ้ยน้อ โอ้ โอ้ โอ้ยนา โอ้หนอสารวันเฮานี้สีวิไลเติบใหญ่เด้นอ โอ้หนอประสาสุขสื่นใจก้าวหน้าไปเรื่อยๆเมื่อหน้าบ่ถอยกันโอ้ยนา ขาเดียวสารวันขาเดียวขาเดียวสารวันขาเดียวขาเดียวแล้วละแขนเดียวน้ำแน่ แขนเดียวสารวันแขนเดียวแขนเดียวสารวันแขนเดียว โอ้ย น้อ โอ้ โอ้ยนา โอ้หนอสวนกาแฟก็มีพร้อมสารไปยามแต่ใต้ตามแน่พร โอ้หนออันนี้มีหลายอันนับบ่ถ้วนสิส่วนทันไปเที่ยวสมละนาโอ้ยนา เกี่ยวกันสารวันเกี่ยวกัน เกี่ยวกันสารวันเกี่ยวกันเกี่ยวกันแล้วก็ยิ้มใส่กันแน่ ยิ้มใส่กันสารวันยิ้มใส่กัน ยิ้มใส่กันสารวันยิ้มใส่กัน โอ้ ย น้อ โอ้ โอ้ยนา โอ้น้อมีทั้งเขื่อนไฟฟ้า เซเซเพิ่นสร้างใหม่ เด้นอ โอ้น้อให้แสงไฟส่องแจ้งป่าซาเสือเพิ่นซื่นสม ละนาโอ้ยนา ตบมือสารวันตบมือ ตบมือสารวันตบมือถอยหลังสารวันถอยหลัง ถอยหลังสารวันถอยหลังถอยหลังเนสารวันเอ๋ย โอ้ โอ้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 ยนา ก้าวไปสารวันก้าวไป ก้าวไปสารวันก้าวไป ก้าวไปสารวันก้าวไปก้าวไปสารวันก้าวไป โอ้ยน้อ โอ้ยนา โอ้หนอสารวันเฮานี้อุดมดีคือพันษาเดนอ โอ้หนอมีกาแฟใบซามาแต่งมีพังพอเขาในนางแล้วมันสิเศร้าอยู่บนใดโอ้ยนะ สารวันจงพร้อมกันก้าวไปมีชีวิตใหม่ใบหน้าเบิกบานสมคำที่เขาลือกล่าวขานแสนสำราญฟอนสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงโอ้ยมันหงเล่นน้ำเตี้ยให้งามโอ้ยเตี้ยต่ำจำดินเสินเศร้าสารวันเสิน เศร้า
ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะกับการแสดงชุดแรกที่มีชื่อว่า ฟ้อนสารวันลาวนะคะ ซึ่งการแสดงชุด แรกนี้นะคะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะนั่นก็คือสาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาวนั่นเองนะคะยังไม่หมดเท่านี้นะคะยังมีอีก3ชุดการแสดงที่จะนำมามอบให้กับท่านผู้ชมนะคะ สายบุญในวันนี้ได้ชื่นชมกันนะคะกับชุดที่2นะคะ ชุดที่มีชื่อว่า รำสีโคตบูรณ์ ค่ะการแสดงในชุดที่สองนี้นะคะเป็นการรำนะคะซึ่งเป็นศิลปะที่ถือว่า เป็น ยุคของยุคทองของยุคสมัยศรีโคตบูรณ์ยังรุ่งเรืองนั่นเองนะคะได้นำเอาศิลปะการแสดงเกี่ยวกับการรำประกอบกับวงดนตรีประเภทแคนนะคะแล้วก็กลองนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีหลากหลายเพิ่มขึ้นมาก็จะมีโปงลางโหวดนะคะแต่เดิมทีนั้นก็จะมีแค่การรำคู่กับแคนนะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะเป็นเอกลักษณ์ของชาวศรีโคตบูรณ์นะคะการแสดงชิ้นนี้ ค่ะหากว่าการแสดงชุดนี้นะคะจะได้รับชมในช่วงของเทศกาลนะคะจะหาดูได้ยากนะคะถ้าไม่มีเทศกาลอาทิเช่นเข้าพรรษาออกพรรษานะคะแต่วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่ พุทธศาสนิกชนนะคะหรือท่านที่ มาแสวงบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะเป็นแห่งหนตำบลใดนะคะน้อยมากที่จะได้มีโอกาสได้พบเจอได้เห็นการแสดงในชุดนี้นะคะเพราะว่าการแสดงนี้เป็นเอกลักษณ์นะคะนานๆทีจะมีการแสดงเกิดขึ้นนะคะถ้าไม่มีงานประจำจังหวัดเกิดขึ้นนั่นก็คืองานไหลเรือไฟซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมของทุกๆปีของชาวจังหวัดนครพนมของเรานะคะ
ฮัลโหลฮัลโหล หัวหน้าใช้รถปุงท่องมาต้องพ่อกลับแล้วบ่ครับ ขอเชิญมาหน้าเวทีเลยครับเด้อ
การแสดงชุดนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่าเป็นการแสดงประกอบกับดนตรีนะคะจะไม่มีเนื้อร้องนะคะ ค่ะที่ท่านได้ชมจบไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นการแสดงชุดรำสีโคตบูรณ์นะคะซึ่งเป็นการแสดงที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์และก็อ่อนช้อยนะคะและชุดต่อไปนะคะที่จะมาสู่สายตาของท่านผู้ชมนะคะเป็นชุดที่3นี้จะเป็นการแสดงประยุกต์นะคะนั่นก็คือการฟ้อนแคนซึ่งเป็นศิลปะของชาวอีสานนะคะเป็นเอกลักษณ์ประจำของคนอีสานบ้านเรานะคะ
โอ้ย โอ้ยละน้อ ได้ยินเสียงแคน อาย คืนเดือนหงายคิดฮอดพี่ เสียงลมพัดวีวี พัดแห้งคึดฮอดอาย แลงเศร้าได้คึดน้ำ จังแม่นกำยังน้อ จังมองใจได้ให้จม พี่เอ๋ยพี่บ่สมความมาดแม่น แลงเศร้าอยู่เปล่าได้ สร้างบ่กลายมาบ้าน ให้น้องคลาน ได้เลี้ยว เบิ่ง มาเฮ็ดใจน้อง ได้มองอายให้ชื่นใจ โอ้ โอ้ โอ้ยนั่นละนะ
การแสดงชุดนี้นะคะเป็นการรำเป็นการฟ้อนแคนนะคะแต่ว่าจะสังเกตเห็นว่าสัญ